สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาต่อยอดกีฬาเรือใบได้บังเกิดคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการกีฬาเรือใบของไทยในระดับโลกวันนี้เสนอตอนพระราชกรณียกิจด้านการกีฬานำไทยสู่สากลเป็นตอนสุดท้ายโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสเปนเพื่อทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบรายการปอโต้พอทัน52 Super Series Sailing Week ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน 2567 นอกจากทรงเป็นกำลังสำคัญของทีมวายุในการแข่งขันเรือใบครั้งนี้แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังมีพระราชจริยวัตรอันเป็นที่ประทับใจในงานการแข่งขันเรือใบระดับโลกท่ามกลางทีมนักกีฬาเรือใบนานาชาติจำนวน 13 ลำจาก 9 ประเทศ ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับนายโทนี่แรงรี่เจ้าของทีมเรือเกลดิเอเตอร์จากสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นทีมพันธมิตรร่วมกับทีมวายุและทีมควอนตัมริซิ่งพร้อมพระราชทานของที่ระลึกซึ่งเป็นกระเป๋าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้แก่นายโทนี่แรงรี่เจ้าของทีมเรือเกลดิเอเตอร์จากสหราชอาณาจักรพร้อมภริยาและลูกเรือทุกคน ที่สำคัญก่อนการแข่งขันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำทีมวายุใช้เวลาในการฝึกซ้อมเกือบ 4 ชั่วโมงต่อวันโดยใช้เรือใบ TP 52 หมายเลข 27 ซึ่งเป็นเรือที่ใช้แข่งขันจริงเน้นการประเมินแรงลมและแรงต้านเพื่อให้ได้ตำแหน่งของลมที่เหมาะสมสามารถกำหนดตำแหน่งของสมาชิกแต่ละคนบนเรือตามเส้นทางการแข่งขันซึ่งแต่ละคนมีตำแหน่งที่สำคัญแตกต่างกันไป และเมื่อจบการแข่งขันเรือใบในแต่ละวัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมประชุมวางแผนกับทีมวายุ เพื่อวิเคราะห์ถึงปัญหาและปรับกลยุทธ์วันต่อวัน พระราชจริยวัตรเรียบง่ายเป็นกันเอง ทรงแย้มพระสวน โดยไม่ทรงถือพระองค์ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เป็นที่ประทับใจแก่นักกีฬาเรือใบชาวต่างชาติ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้ประจักษ์ถึงน้ำพระราชฤทัยแล้ว พระปรีชาสามารถด้านการแข่งขันเรือใบ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ส่งผลให้ทีมเรือใบจากประเทศไทย ได้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น
Because first thing, the Queen, and we have amazing respect for the family, for the Queen family of Thai, and how much support our sailing world and at the Vayu team. I hope in the future we go there sailing in Thai and enjoy this amazing country for many years there.
We've had a really great week of sailing here, and it's always a pleasure to have Team Vayu from Thailand sailing against us. They've been in the fleet for around 4 years or so, and they've been a great addition to the fleet, and having from people from Thailand come over here and race against us. This week we've been joined by Her Majesty the Queen of Thailand, which has been an incredible experience to have a member of the royal family from Thailand here racing with us and being part of the crew of Vayu racing against us. It's certainly made a lot more interest in the Super Series from all around the world to see a member of a royal family racing just as part of the normal crew with us. And it's just been great having her around.
และสิ่งที่ดีที่สุดคือมีสมเด็จพระราชินีสุทิดา มาร่วมเป็นลูกเรือแข่งขัน ในงาน Super Series ครั้งนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า Super Series เนี่ยมันเป็นระดับ World Class มากนะครับ มีความพิเศษอย่างมากในการแข่งขันเรือใบชนิดนี้ ในโลกนี้เลยนะครับ
ด้วยพระราชฤทัยรักความเป็นไทยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์สากลผ้าไหมผืนเรียบ กระเป๋าทรงถือฝีมือของสมาชิกส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อส่งเข้าร่วมงานเลี้ยง Honor Dinner กับเจ้าของเรือที่มาร่วมการแข่งขันเรือใบในครั้งนี้ ทรงมีส่วนสำคัญยิ่งในการประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่ความเป็นไทยในต่างแดน ณ ราชอาณาจักรสเปนอย่างงดงาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 15:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายสจวต สเปนเซอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด กลุ่มบริษัท AIA และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง AIA 1 Billion Trail ปีที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสนับสนุนโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของสภากาชาดไทย พันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะ นายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล 15 คน ประเพณีทหารรวมพลเรือนรวมเพื่อสภากาชาดไทย เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์สุชิราชัยวิบูลย์ธรรม กรรมการบริหารและผู้ช่วยเลขานุการ มูลนิธิรามาธิบดี ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำนายอภิชาติหานมานิตกุล และนายจรัญหานมานิตกุล เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนโครงการสร้างโรงพยาบาลรามาธิบดี และย่านนวัตกรรมโยธี และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ นายกสมาคมราชกีฬาสโมสร นำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสิทธิชัยกฤษวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโซลาตรอนจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารและพนักงานของบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่ได้ เพื่อใช้ในศูนย์ฝึกอบรมทางการเกษตรสัมมากรรามคำแหง 112 เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร โครงการตามพระราชดำริ นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสนี้ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายชองกัวปลงเบิฟเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นางมาริโกะบงเบิฟภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณประจำปี 2559 ถึง 2565 แก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยที่อาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์หอประชุมกองทัพเรือ สภากาชาดไทยจัดให้มีพิธีพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 แก่ผู้มีอุปการะคุณในด้านต่างๆเป็นประจำทุกปีเพื่อแสดงความขอบคุณและเป็นเกียรติแก่ผู้ประกอบคุณงามความดีกับสภากาชาดไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ผู้ที่บริจาคโลหิตและพลาสมาครบ 50 ครั้งหรือผู้ช่วยเหลือด้วยกำลังกายกำลังปัญญาเป็นคุณประโยชน์ให้แก่สภากาชาดไทยต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 4 ปีจะได้พิจารณาให้รับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 3 ผู้บริจาคเงินหรือทรัพย์สินมูลค่าตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไปรวมถึงผู้ที่บริจาคโลหิตและพลาสมาครบ 75 ครั้งและยังช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 6 ปีจะได้พิจารณาให้รับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 วันนี้มีผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณแบ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์เข้ารับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 รวมทั้งสิ้น 3,031 คน องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีและมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 755 ชุดพร้อมอาหารกล่องและน้ำดื่มมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกประกอบด้วยอำเภอพรหมพิรามอำเภอบางระกำและอำเภอเมืองณหอประชุมโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ จากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบที่บ้านเรือนราษฎร ในพื้นที่หมู่ 15 บ้านวังกุ่มตำบลบางระกำอำเภอบางระกำซึ่งมีบ้านพักอาศัยอยู่ติดริมแม่น้ำยมได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนพร้อมทางพูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว การนี้องคมนตรีได้เข้าร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการป้องกันภัยการแจ้งเตือนการซักซ้อมแผนการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยขณะเกิดเหตุและหลังน้ำลดเพื่อให้หน่วยงานต่างๆน้อมนำไปปรับแผนเพื่อให้การช่วยเหลือด้านต่างๆมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามแผน จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะมวลน้ำจากอำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำยมไม่มีเขื่อนและอ่างกักเก็บน้ำจึงทำให้มวลน้ำไหลผ่านพื้นที่จังหวัดแพร่จังหวัดสุโขทัยเข้ามาในพื้นที่อำเภอบารกรรมซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มรับน้ำส่งผลให้พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเกิดน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังทำให้มีบ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์ถนนและพื้นที่เกษตรกรรมเสียหายและได้รับผลกระทบใน3อำเภอ8ตำบล20หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน755ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วเหลือในพื้นที่ลุ่มและติดลำน้ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ องคมนตรีปฏิบัติราชการพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณจังหวัดยะลาเป็นวันที่2วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีไปโครงการเพื่อชุมชนเข้มแข็งและร่มเย็นบ้านสันติ2ตามพระราชดำริสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารบ้านเยาะหมู่ที่6ตำบลแม่หวาดอำเภอทานโตจังหวัดยะลารับฟังสรุปและผลการดำเนินงานพร้อมทั้งเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี100ถุงไปมอบให้ราษฎรบ้านสันติ2และบ้านจุฬาภรณ์พัฒนา9ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้องคมนตรีได้กล่าวให้โอวาทและเยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิต เมื่อปี 2550 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่อำเภอทานโตทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ช่วงปลายปี 2549 จำนวน 74 ครอบครัวรวม 134 คนที่อพยพไปอยู่วัดนิโรธสังฆารามอำเภอเมืองยะลาและถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือทรงติดตามการให้ความช่วยเหลือพร้อมกับพระราชทานชื่อโครงการและวัตถุประสงค์ 4 ประการได้แก่ความปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นคุณภาพชีวิตที่สดใสและสมบูรณ์ทำมาหากินและมีที่ทำกินที่ดีมีกิจกรรมเสริมอาชีพที่เหมาะสมและได้รับการดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยและการศึกษาเยาวชนและลูกหลานที่เหมาะสม ปัจจุบันราษฎรทั้งชาวไทยพุทธและอิสลามได้รับการดูแลทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้นมีอาชีพและที่พักที่ปลอดภัยชุมชนเข้มแข็งและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข จากนั้นไปกองร้อยเฉพาะกิจรบพิเศษบ้านสันติ1ตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตารับฟังสรุปสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่และเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ 244 ถุง โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลา โอกาสนี้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานและเยี่ยมชมนิทรรศการผลการขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาของศูนย์ สอบต.ตั้งขึ้นปี 2524 เน้นงานด้านสังคมจิตวิทยาการเมืองการปกครองการพัฒนาประสิทธิภาพข้าราชการเศรษฐกิจสังคมการเสริมสร้างความเข้าใจอันดีความร่วมมือระดับท้องถิ่นกับประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งการประสานงานกับส่วนราชการฝ่ายทหารและกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ 43 จากนั้นไปวัดเวฬุวันสักการะพระประธานและกราบนมัสการพระเทพวชิระนายกพระราชปัญญามุนีเจ้าอาวาสวัดและเจ้าคณะจังหวัดยะลาพร้อมทั้งถวายถุงพระราชทานจำนวน 9 ชุดแด่พระสงฆ์ วัดเวฬุวันเดิมชื่อวัดป่าไผ่แต่ชาวบ้านมักเรียกว่าวัดสเต็งตามชื่อหมู่บ้านและตำบล สร้างขึ้นมาปี 2453 โดยพระยาพิพิธภักดีเพิ่มเตชะคุปเจ้าเมืองยะลา หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการประชาชนและมอบอุปกรณ์การเรียนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ที่โรงเรียนบ้านหนองหินอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน 400 ชุดให้กับประชาชนพื้นที่อำเภอเสริงสางรวมทั้งมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนและอุปกรณ์กีฬาให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองหินอำเภอเสริงสางซึ่งขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์วัสดุสำนักงานและชุดฝึกพัฒนาการเด็กปฐมวัย วันนี้มีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพ 746 รายกลุ่มโรคที่พบมากได้แก่ด้านจักษุกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบประสาททางเดินอาหารและหัวใจและหลอดเลือดมีผู้ป่วยส่งต่อ 17 ราย พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุติดเตียงต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงห่วงใยและเอาพระทัยใส่ต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ